สวัสดีท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่อง Black Clover กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะตัวเต็มตอนที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด โดยที่มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า กองทัพแห่งการสิ้นสุด และก่อนอื่นเลยคือขอเท้าความถึงมังงะในตอนก่อน มังงะในตอนก่อนตัวของยูโนะเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับลูเซียส ซึ่งเหมือนนะตอนนี้ลูเซียสเนี่ยทราบแล้วว่าโลกใบนี้ตัวเขาเนี่ยไม่อาจมองเห็นอนาคต เพราะเหมือนอนาคตที่ได้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้นั้นแอสซาได้ส่งผลกระทบทำให้ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไป จนในตอนท้ายตัวของยูโนะเนี่ยก็สามารถจัดการลูเซียสได้ด้วยการฟันครั้งเดียว จากนั้นก็ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุด มังงะในตอนนี้ลูเซียสที่ได้ถูกฟันเนี่ยร่างเขาในตอนนี้นะฮะก็ได้ขาดครึ่ง เรียกได้ว่าในตอนนี้ลูเซียสเนี่ยลงไปนอนกับพื้น ร่างกายเขาในตอนนี้บอกเลยว่าตัวเขาในตอนนี้เนี่ยดูยังไงก็ตายแล้ว ขณะที่ในตอนนี้เนี่ยยูโนะได้คิดว่าเขาชนะแล้ว เสียงของยูโนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ชนะแล้ว แต่เมื่อสิ้นเสียงของยูโนะนะตอนนี้ลูเซียสเนี่ยก็ได้โผล่มาข้างหลังของยูโนะอีกครั้ง จากนั้นลูเซียสเนี่ยก็ได้โจมตียูโนะตัวของยูโนะนะฮะก็สามารถใช้โล่เขาในการป้องกันได้ เรียกได้ว่าในตอนนี้ตัวของยูโนะเนี่ยถึงกับสับสน บ้านะหมายความว่ายังไงกัน ตรงหน้านะศพของลูเซียสน่ะไม่ใช่ภาพหลอน แต่คือร่างของลูเซียสจริงๆไม่ผิดแน่ แต่ว่าในตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือ ร่างของลูเซียสเหรอ ขณะที่ในตอนนี้ยูโนะเนี่ยกำลังสับสนภาพไปตัดมาที่เมืองเหมือนชาวบ้านตอนนี้เนี่ยกำลังตกใจกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นทำไมเมืองมันโดนถล่มล่ะ และแล้ววินาทีนั้นนะฮะที่เมืองตรงนั้นเนี่ยก็ได้มีลูเซียสอีกตัวหนึ่งโผล่มา เวทของฉันในตอนนี้นะคือวิญญาณร่างเนื้อ เลือด และกระดูก เพราะฉะนั้นแล้วจะโคลนร่างตัวเองนะมันก็ยังสามารถทำได้ แผนการของฉันนะสมบูรณ์พร้อมเกินกว่าการหยั่งรู้ของพวกเธอ สิ่งนั้นเลยคือ การสร้างแปลงเพาะต้นกำเนิดขึ้นมาใหม่ที่นี่ นั่นรวมถึง อวตารในฐานะจักรพรรดิเวทมนต์ ซึ่งเหมือนขณะที่การต่อสู้เนี่ยกำลังเกิดขึ้นที่อาณาจักรโคเวอร์ ภาพจะมีการฉายมาให้เห็นถึงลูเซียตัวจริง ที่มันในตอนนี้เนี่ยกำลังนั่งด้วยความชิลอยู่บนบัลลังก์และภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของยูโนะอีกครั้ง ยูโนะตอนนี้ที่เห็นร่างของลูเซียเพิ่มมาเนี่ยยูโนะก็ได้พูดกลับไปถ้าเกิดพวกแกจะเพิ่มมาอีกสองคนแล้วก็ถ้างั้นฉันจะโค่นแกอีกสองคนซักก็จบเรื่อง แต่เมื่อสิ้นเสียงของยูโนะเสียงของลูเซียตรงหน้าของยูโนะก็ได้พูดออกมา แล้วใครบอกกันล่ะว่ามีแค่สองคนนะสิ้นเสียงนั้นอยู่ๆเนี่ยร่างของลูเซียสก็ได้โผล่มาตรงหน้าของยูโนะอย่างมากมายทำให้ตอนนี้ยูโนะที่ได้เห็นภาพนั้นเนี่ยถึงก็ตกใจ แต่แล้วเสียงของลูเซียสเนี่ยก็ได้พูดต่อ เธอน่ะแข็งแกร่ง ยูโนะกิมเบอริออนเมื่อสิ้นเสียงนั้นเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนักเวทอื่นๆเนี่ยผมของอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยจะเริ่มหมดหวัง บ้านะ อะไรกัน แบบนี้พวกเราเน่ะไม่จบสิ้นแล้วเหรอ ถึงยังไงซะก็ต่อสู้ไม่ไหวหรอกนะส่วนโนเอลตอนนี้ที่กำลังต่อสู้กับอาเซียเนี่ยเรียกได้ว่าหอบขึ้นแล้ว ยังเหรอ ยังมีความหวังอยู่ จากนั้นภาพเนี่ยตัดมาหากลุ่มของกระทิงดำที่ในตอนนี้เนี่ยกลุ่มของกระทิงดำเนี่ยกำลังออกตามหาแอสซ่าเสียงของวาเนสซ่าเนี่ยก็ได้พูดออกมา ถ้าเกิดจะพูดถึงการตามหาแล้วก็ ก็มีแค่คุณเท่านั้นแหละ ราชินีแม่มดได้โปรด ขอยืมพลังหน่อยเถอะ เมื่อสิ้นเสียงนั้นเหมือนราชินีแม่มดเนี่ยจะทราบดีอยู่แล้ว ราชินีแม่มดก็ได้ตอบกลับมา รู้จากคำทำนายอยู่แล้วพวกเธอน่ะต้องมา เจ้าหนูจอมเวทแอนตี้งั้นสินะ แอสตาในตอนนี้นะยังมีชีวิตอยู่ที่ต่างแดน สิ้นเสียงนั้นทุกคนในตอนนี้ดีใจมาก จริงเหรอ กะแล้วเชียว ไอ้หมอนั่นต้องรอดแน่ จากนั้นราชินีแม่มดเนี่ยก็ได้พูดต่อ แต่ แต่ว่าระยะทางไกลเกินกว่าจะเรียกเจ้าหนูกลับมาที่ประเทศนี้ได้ทำให้ตอนนี้เนี่ยวาเนซ่าก็ได้สงสัย แล้วต้องทำยังไงล่ะ แต่แล้ววินาทีนั้นนะฮะโดโรธีเนี่ยก็ได้โผล่มา ไม่มีปัญหาหรอกนะฉันเองก็คิดว่าพลังของแอสตาน่ะจำเป็นเช่นกัน ที่มองไม่เห็นอนาคตก็เป็นเพราะว่าจำเป็นต่อการโค่นลูเซียสเหมือนกันนะ ถ้าเกิดพวกเราสามารถหาแม่มดสุดแกร่งในประวัติศาสตร์ร่วมมือกันแล้วก็ ก็สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนั่นแหละจริงไหมล่ะ แต่แล้วตัวของราชินีแม่มดเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ซีซัวพูดไปเอง ออกจากป่ามาปุ๊บก็ทำตัวจอหองพูดจาอวดดี โดโรธีเนี่ยก็ได้พูดกับ เอาหน้าถ้าราชินีแม่มด จากนั้นราชินีแม่มดเนี่ยก็ได้พูดกับ โลกในตอนนี้นะกำลังวิกฤต พวกเราแม่มดเองนะจะร่วมมือในครั้งนี้ด้วยกันแล้วกัน จะใช้งานสุดยอดเวทประสาน ประตูแห่งโชคชะตาโดยมีจอมเวทมิติของทิงดำเป็นแกนนำสิ้นคำพูดนะรุ่นพี่ฟิลเล่าในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจ เอ๊ะ ใช้ฉันเป็นแกนนำเนี่ยนะ เออฉัน ฉันเนี่ยนะ คือจะไม่เป็นไรใช่ไหม จากนั้นโดโรธีเนี่ยก็ได้พูดต่อ เวทนี้เนี่ยคือสุดยอดเวทที่ช่วยได้พบกับคนที่อยากพบไงล่ะ ซึ่งเมื่อสิ้นเสียงของโดโรธีในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนคนหนึ่งนะฮะได้ยื่นเสื้อคลุมของหน่วยกระทิงดำให้ แล้วก็ได้พูดออกมาว่าอ่าไอ้นี่ของสำคัญใช่ไหมล่ะ จากนั้นแอสตาเนี่ยก็ได้หยิบมาสวมครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณมาก ถ้าอย่างนั้นแล้วผมนะ จะไปแล้วนะ และแล้วมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้บอกเลยว่ายูโนะสามารถจัดการได้จริงนะฮะ แต่เป็นแค่หนึ่งในร่างของลูเซียเท่านั้น โอ้โห ยูโนะบอกว่าหนึ่งในร่างของลูเซียแม่งเก่งขนาดนี้ กูหอบขึ้นคอ อย่างนี้คือบอกเลยนะลูเซียร่างเดียวนี่ถล่มได้เลยนะ ถ้าเกิดไม่มียูโนะอยู่เนี่ย โอ้โห เก่งเกิน เก่งเกินจริงๆ แอสซ่าในตอนนี้มาคือจะต้องโชว์เทพจัดๆเลยนะ แบบต้องจัดการทีเดียวแบบอยู่หมัดอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เอาเรื่องจาน เดี๋ยวนี้จานปูเรื่องมาแบบ โอ้โห เป็นสเกลที่แบบนึกไม่ถึงอะ่ะ คิดว่ายูโนะจะไม่สามารถจัดการได้ แต่นี่คือจัดการได้นะ แต่ก็คือเป็นหนึ่งในร่างอวตารนะที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเอาเป็นงั้นดีกว่า อาจารย์บอกว่าขอมาเวนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าหลายคนคิดว่าไม่สามารถจัดการได้ อาจารย์แม่งฉีกเลย โอเคเนี่ยผมงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ